ช้อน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 
ตัวที่สองครับ
ช้อนตัวที่สองครับท่านเอาให้ดูดิให้ดูดิให้ดูดิ
นี่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้น่าจะแปดขีดนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ไม้นี้ไม้ในตำนานนะครับ ที่บ่อร้างปลายี่สบท่าฉลับนครชัยศรีนะครับ ตอนนี้กลายเป็นหมายวัดใจแล้วนะครับ คิดถึงครับสองปีที่คิดถึงก็ เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่า เขาให้ตกไหมอะไรยังไงนะครับ วันนี้เลยแวะเข้ามาดูนะครับ ก็ มีป้ายนะครับ ป้ายทางธนาคารนะ วัดใจเอาครับวันนี้ ลองดูนะครับ ติดตามรับชมนะครับ กับ เก่งวันหยุด แชนแนล ครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับ ทางเข้าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ เข้าไปตรงนี้ ตอนนี้ก็ เข้าไม่ได้แล้วนะครับรกมาก เข้าได้แค่ ตรงนี้นะครับ ตรงมุม เข้าได้นิดเดียวครับ วันนี้เราก็มากับเซียนกระดิ่งนครชัยศรีนะครับ มากับพี่ชายนะครับ เอ๊ะ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ เรามากับพี่ชายนะครับ เราก็ลงเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ สามคัน
ทำการทดลองสามคัน
สามคันก่อนนะครับ เผื่อมีคนมาไล่เราจะไปไม่ทันนะครับ เราก็ต้อง เซิร์ฟๆดูก่อนนะครับ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็ มองใหญ่เลยนะครับ
ช่อนวะ
นี่นะครับตัวแรกครับ
ช่อนช่อน
อ้าวปลาช่อน
โอ้โหช่อนแดกตะกร้อครับผม
ช่อนนะครับ
ช่อนกินตะกร้อครับผม
สุดยอดครับผม โอเค
ปลาเล็กกวนว่ะ เอ้า
ปลาเล็กเข้าเล่าหกด้วยนะครับ หลังจากนั่งคอยอยู่นานนะครับ
โอ้ยไอช่อนครับช่อนช่อน
ตัวที่สองครับ
ช่อนตัวที่สองครับท่าน เอาให้ดูดิเอาให้ดูดิให้ดูดิ
นี่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้น่าจะแปดขีดนะครับ
ตะกร้อตะกร้อ
กินตะกร้อนะครับปลาช่อน แปลกมากนะครับ ยี่สบผมหาย
โอ้ยหลุดแล้วโอ้ย
เอาหลุดพอดีเลยครับ หลุดตรงฝั่งนะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ
มันเก็บกดแต่แต่ละคน พวกวัยรุ่นอ่ะพอเราไปบวชแม่งว่า
ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ทุกอย่างมันไปทิ้งไม่ให้หมดเลย เชื่อไหมกุฏิผมเนี่ยคลังอาวุธ
บ่าย สองโมงนะครับบ่ายสองโมง
มีเรื่องก็มาเอาปืนไปฝากมีเรื่องก็มาเอาปืนไปฝากมีเรื่องก็มาเอาปืนไปฝาก
ก็เราก็ จะเก็บของแล้วนะครับ
ยังคลังอาวุธกุฏิผมอ่ะแล้วไม่มีใครกล้าขึ้นด้วยนะกุฏิผมอ่ะ
ก็คือ
เป็นกุฏิอาถรรพ์ด้วยกุฏินั้นนะ
ปลาไม่กินนะครับ
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครอยู่ไม่มีใครจะจำพรรษากุฏินั้นเลย
ปลาไม่เข้านะครับ เราก็ จะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ดูผลงานเลยนะครับ
ผมเลือกจำกุฏิ จำพรรษากุฏินั้นเลย เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆเลยครับ
นี่นะครับผลงาน
แม่งไปยิงใครมามันก็เอาปืนมาฝากไว้ตรงนั้นแหละของเต็มผมใต้ที่นอน
ก็ได้ ปลาช่อนสองตัวนะครับ
นอนนอนทับปืนเป็นผ้านอนทับปืน
ก็เราก็จะกลับได้ได้ปลาช่อน พอไปทำกินกันนะครับ ติดตามรับชมกับวันหยุด แชนแนล นะครับตอนเย็นเราก็จะไปปักปักเบ็ดต่อนะครับ
เชื่อไหมตำรวจมา กับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เอาปืนมาฝาก
ก็
ถามว่าโยมมาทำอะไร
ขอบคุณครับสำหรับ
ผมถามตำรวจ
ผู้ติดตามรับชมครับ บ่อในตำนานครับบ่อนี้
ไอเด็กคนนั้นบอกว่าผมจะมาปืนกูไม่ถามมึงกูถาม
ขอบคุณครับ
โยมเขาหน่อยโยม
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองครับท่านเอาให้ดูดิไม่ดูดิไม่ดูดิ
นี่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้น่าจะแปดขีดนะครับ